เพชรพารวยสวัสดีพี่สุผู้สุคนครับผม ก็คิดมาตามแนวทาง รัฐบาลไทย ของเซียนหยวนกันเนาะพี่น้อง ของเซียนหยวนนี่เข้า06ตรงๆเลขวิ่งก็ให้วิ่ง0กับ6กอดข้อกันมาเพิ่นก็จับคู่ให้อยู่พี่น้อง เข้า06ตรงๆ เพิ่นเน้นติด0หมดเลยเห็นบ่พี่น้อง เพิ่นเน้นติด0หมดเลย แต่ว่าเพิ่นนั่นบ่อ่านวงกลมเพิ่นบ่เด่นให้เนาะ ที่จริงแล้วเพิ่นก็เน้น0หมด ส่วนหลัก6นี่เพิ่นบ่เน้นเลย หลัก6เข้า06ตรงๆเด้อพี่น้องเด้อของเซียนหยวนน่ะ พี่น้องเฮาเข้าไปเบิ่งคลิปย้อนหลังของเพิ่นได้ของเซียนหยวนน่ะ เลขไทย แต่ว่าหลักร้อยของเพิ่นบ่เข้าเด้อพี่น้องหลักร้อย3ตัวฮอดบ่เข้า อันนี้เพิ่นให้เป็นบนล่างนะพี่น้อง วิ่ง0กับ6กอดข้อกันมาเพิ่นก็จับคู่ให้อยู่06เอาพี่น้องเฮามาตามกันต่อ งวดวันที่1กรกฎาคม2568นี่ สิเดินต่อบ่
เอาไปกระเป๋าไว้
อ่ะพี่น้องมาเบิ่งกัน วันที่1 68เลขไทยได้อพี่น้องเด้อ เพราะว่าเซียนหยวนเพิ่นเขียนเลขไทยก็เขียนตามเพิ่น FC ก็รู้ดอกว่าวันเป็นวันที่1เซียนหยวนพี่น้อง
เมื่อกี้มาเยอะ
ใช่ละวิ่งตัวใดละวิ่งวิ่ง วิ่งบนล่าง
มาก็ไปกินข้าวโอ้ โอ้
มา กินขอ
วิ่งบนล่าง วิ่งบนล่าง9กับ4วิ่งบนล่าง9กับ4ส่วนจับคู่1 1 1 1 4 0 4 0 5เอา2 9ก็มีมา ออก92ล่ะมา29บ่64 49หลายคู่แน่เนาะพี่น้องเนาะหลายคู่ หลายคู่เพิ่นก็เน้นให้อยู่งวดนี้เน้นบ่หลายคู่เด้อพี่น้องเด้อ69งวดนี้เพิ่นเน้นให้บ่หลายปานใด บ่คืองวดที่แล้วงวดที่แล้วเลขหลายๆก็ยังก็เน้นให้หลายอีก งวดนี้เน้นบ่หลายคู่ดอกพี่น้อง69 79 เก้าคู่บนล่างไปกลับ ก็หลายอยู่ที่เนาะพี่น้องเนาะหลายอยู่ เก้าคู่บนล่างไปกลับนี่ หลักร้อยพวกนึงบ่เข้าได้หลักร้อยพวกนึง เลข3ตัวบ่เข้า 8 8กับ1หลักร้อย ว่าเบอร์1 3ตัวก็ยังบ่เข้า งวดนี้ให้2ตัวหลักร้อย8กับ1ที่นี้มาเบิ่งตัวเน้นจับคู่วันนี้ เน้น11ขี่เบิ่นอยู่บ่ฮะ05แม่เลขเบิ่นอยู่บ่49แล้วก็69เลขเก้าคู่เพิ่นเน้นให้4คู่นะพี่น้องเด้องวดนี้เน้นบ่หลายงวดนี้ เสียงโคกสนั่นละบาดนี้ ยังเราคือต่ำแห้งแต่เนาะบาดเนาะ ได้ยินฮอดพี่ ตัวท่าสีนี่ตัวเน้นเด้อพี่น้องเด้อ ท่าสีแจงสีอีกหน่อยเนี่ย ไก่ก็ยังงามพอคนคนก็ยังงามพอแต่ง เอาพี่น้องเขาแคปหน้าจอ ของเซียนหยวนเด้อพี่น้องเด้อ งวดวันที่1 กรกฎาคม 2568เลขไทย ของเซียนหยวน บนล่างเพิ่นให้วิ่ง9กับ4บ่มีตัวเน้น ส่วนจับคู่นี่ก็คือ 11 14 04 05 29 64 49 69 79เพิ่นเน้นให้11 01เอ้ย11 05 49 69ตัวเน้นนะพี่น้องหลักร้อยก็คือ8กับ1นะพี่น้องเด้อ เอามาเบิ่งเทียบใส่ของเก่า FC ว่าเอาของเก่าเทียบให้เบิ่งน้ำแนวว่าซั่นนี่ของเก่าพี่น้อง นี่ของเก่าของเพิ่น FC ว่าเทียบของเก่าให้เบิ่งน้ำแนวนะ นี่ของเซียนหยวนหลักร้อยของเพิ่นบ่เข้าเด้อพี่น้องเด้อ เพิ่นให้มา3ตัวก็ยังบ่เข้าเพราะว่าหลักร้อยมัน3เนาะ เลขมันออก392เนาะหลักร้อยบ่มีเด้อพี่น้องบ่เข้างวดนี้ให้8กับ1นี่ อ่ะพี่น้องแคปหน้าจอครับผม มักชอบตัวใดเฮาก็หาลอตเตอรี่กัน คันบ่มักเฮาก็ผ่านเนาะพี่น้องตัวเลขเป็นแค่แนวทางชอบก็จัดขัดก็ผ่าน คันว่ามันหลายตัวเฮาก็คัดเอาแต่ตัวเฮามักตัวเฮาชอบนะพี่น้อง เพราะว่า เลขเก้าคู่บนล่างไปกลับนี่มันหลายเรียนบ่ได้กลับตัวหนึ่งหนึ่งกัน มันหลายเนาะพี่น้องเนาะ เอาขอบคุณเซียนหยวนหลายๆครับผมขอให้พี่น้องเฮา โชคหมานเฮงๆปังๆการสู่ผู้สู่คนเนาะ ลืมมันเอาลายมือเพิ่นให้เบิ่ง นี่แหละของเซียนหยวนนะ สัญลักษณ์เพิ่นจำง่ายๆพี่น้อง พี่น้องพุ่นล่ะซ้ำนี่ล่ะเลขลาวคือกัน นี่แหละของเซียนหยวน เอาตามนั้นครับผม ก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับผม